ไปพามาตกก่อนนะ เดี๋ยวมานะ
ไปไหนนะคะ
ไปพามาตูม
ไปซื้ออะไรคะ
ไปซื้อของค่ะ ของผักทั่วอันด้วยมากินที่ทับแหลที่ตรงเนี้ยแถวเนี้ยต้องไปข้างหน้า
เมื่อกี้มา เมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวเราเลยนะ
เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อน
แล้วเดี๋ยวจะมาเหรอคะ
จะมา
อ๋อ เอากระเป๋าไปซื้อของ
มาแล้ว เราจะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมา เราไปซื้อผักโคมาตูม เดี๋ยวก็มาเรามาแล้วค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
ไปเข้ามาตูม
ค่ะ บ๊ายบาย
บัตร
ขับรถดีๆนะคะ
ฮะ
เอารถอะไรไปคะ
ไอ้รถเก่งไป
รถ
รถ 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 รถมากระไรไป
เอาเอามอเตอร์ไซค์ไปแล้วเหรอคะ
นะคะ
ไม่เอารถเก๋งไปแล้วเหรอคะ
แล้ว
ไม่เอาแจ๊สไปเหรอคะ
เอากลับกลับมาที่พักเรือค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
แล้ว
ไวจังเลย
ไปที่งานที่ข้ามาดู
ได้อะไร
วางไว้อยู่ ยังยังไม่มีอยู่ ยังยังไม่มียังไม่มียังไงกัน
แล้วเราได้ผักอะไรมาบ้างคะ
ผักคืออยู่ในกระเป๋าอยากเดี๋ยวไอ้นี่ผักอยู่ดิ
ได้ผักอะไรมาคะ
ผักเดี๋ยวที่นัดได้เอาผักที่ผักเควายอยู่เนี่ย
ไหนผัก
นัทก็ซื้อมาด้วยคนยาคนใจแล้วซื้อมาด้วย
อะไรเนี่ย
คุณยาซื้อผักมาด้วย
ซื้อผักอะไรอะ
ผักผักที่หามาด้วยนะไปซื้อมาข้ามาตูมา
ของประตู
ข้ามาตูที่
เอารถอะไรไปอ่ะ
รถเก๋งรถรถรถมอเตอร์ไซค์ไปมาแล้ว ที
แพงไหมคะซื้อ
่
ซื้อผักหมดไปกี่บาทคะ
แค่ สามารถแหละ
สามบาทเหรอคะ
มีค่ะมีค่าสี่บาทโลหมดไปแล้วหนูซื้อเข้ามาตัวเองใหม่
อ๋อ
ดีนะไปดูกันนะคะ
ค่ะ ขับรถดีๆนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ฮะ
นาปีมาแล้วค่ะ
เอาไวมากเลยค่ะ
นาปีเอามอเตอร์ไซค์นะรถรถนะขี่มอเตอร์ไซค์ดีเลยมากเลย
ค่ะ
แล้วก็มาละค่ะซื้อมามาอยู่ในกระเป๋ากระเป๋าใบนี้
Vegetable Vegetable มีอะไรบ้างคะ
มีมีอันดีอันมี
มีอะไรบ้างคะ
มีไม่ใช่บ่อยอีกอันหนึ่งมาค่ะของจิมมี่ด้วยค่ะนะมาละค่ะ
โอเคค่ะ
ไปเจงไปกินที่.